อันนี้เหมือนโจรปล้นธนาคารเลย
Just move quick and we can snag Warabi before he bolts.
อ๋อ
The sandstorm's moving in fast. We only have one shot at this. Bravo team, take point through the gate.
เฮ้ เหมือนเราอยู่ในรถจิ๊บไล่ล่าผู้ร้ายเลยอ่ะ เออ ไปจ้า
Nikolai,
ว้าวมีเฮลิคอปเตอร์ด้วยเหรอ
Target's ahead. Engage, engage.
โอเค ไปซัดซัดซัดบุกเข้าไปเลย อ่าไปจ้า
Slow these bastards fast!
ปาระเบิดไปหนึ่ง อ่า เหมือนเป็นท่าเรือเลยนะคะทุกคนที่มันจะมีโกดังส่งสินค้าแล้วก็มีเรือลำใหญ่อ่ะ โอ้ เนี่ยมันหวอเตือนว้าวว้าวอยู่เนี่ยอ่าศัตรูอยู่ฝั่งตรงข้ามก็ยิงไปสิคะ อ่าไปไป อ่านั่นแหละมันจะปาระเบิดมาระวัง เราต้องหลบก่อนโอ้โหเกือบไปแล้วไง อืม อ่า ไอคนที่เรา follow มันยังอยู่หลังรถกระบะอยู่เลยระวังมันยิงไม่ตายหรือไงวะเนี่ย โอ้ยมันยิงกันตุ้มตั้มตุ้มตั้มเลย อ่ายิงไป เมื่อกี้มันก็มีให้เรากดเลขสี่เหมือนกันนะเหมือนยิงจรวดจากดาวเทียมอ่ะตอนภาคแรกอ่ะ เออ อ่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนกระสุนก่อน อืม โอเคมันจะปาระเบิดมาระวัง โอเค โอเค อ๋อพวกมันอยู่ฝั่งนู้นก็ยิงไปสิคะ อ๋อมันจะหนีไปไหนหนีตูดแนบเลย อ่า เออหือ ปาระเบิดกัน
I'm in position for another pass.
พ่อแม่งติดระเบิดเลยไง อ่าคนนี้นายพลไพคนเดิมนะคะทุกคน ไพคนเดิมที่ปราบกลุ่มก่อการร้าย อ๋อ เราเคยทำงานร่วมกับไพมาแล้ว บอยมันยิงกันตุ้มตามตุ้มตามเลย เออ ยิงซัด โอ้โห ไปจ้า เฮ้ใส่กระสุนแล้ว ยิง เฮ้ อ่า คนนี้คือโซฟ มือขวาของไพ อ่าเราต้องสกัดไอ้รถยิงปืนกลเนี่ยมันมีสองคันใช่ไหมยิงไปแล้วหนึ่งเหลืออีกหนึ่ง เออรถระเบิดไปแล้ว
Additional forces closing in.
อ่าเปลี่ยนกระสุนแป๊บ
Price, the remote gun is online.
โอ้ยรถระเบิด จ้า เฮ้ยมันจะปาระเบิดมาระวังโซบ ยิงโซบไม่ได้ ยิงโซบกับไพ่ไม่ได้ เดี๋ยวแป๊บนึงขอเติมเลือดตัวเองแป๊บ ติดแดงติดแดงแล้ว เออไป
I'm in position for another pass.
เฮ้ ใส่กระสุนแล้ว พร้อมเลย ซบซบใจเย็น โอเค เราหลบกระสุนในนี้แป๊บนึง อ่ะ อืม เอ้ยอย่ายิงไพ่ โซบอยู่ฝั่งนี้ไพ่อยู่ฝั่งโน้น เราต้องระแวดระวังอ้ามันอยู่บนนั้นยิงไป เออ ใส่กระสุน มันตายอย่างวะถ้ามันโผล่มาก็ยิง อ่าแป๊บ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 โอ้โห มืดฟ้ามัวดินเลยอ่ะ อ่า ซัดจ้ะ ซัดเลย ไป ซัดซัดซัดถึงแม้จะอยู่ในมุมอับก็ไม่ขนามือหนูหรอก ไป อย่ายิงไพ่
Price, the remote gun is online.
ไพ่คือคนที่ใส่หมวกนะคะทุกคนคือในพลของเราอย่ายิงไพ่เด็ดขาด ไพ่กับโซฟ จ้าเฮ้ยมันเป็นรูประเบิดมันจะปามาเหรอ อ่าเราตามโซฟไปก่อน โซฟบอกไปแล้ว อ๋อมันมาจากข้างบน อ๋อมันเป็นทุนซุ่มยิงข้างบน โอ้โห ก็ตายยากด้วยไหนข้างบนเนี่ย แป๊บ เติมเลือดแป๊บ อ่ามีคนนึงมาคอยคุ้มกันเราเหมือนกันอุ้ยไผ่เหมือนจะแย่ เออเออเราซัดข้างบนไปล่วงแล้วหนึ่ง อ่า
I'm in position for another pass.
ไป ว้า เดี๋ยวนะหลบแป๊บ เฮ้นั่นฝั่งเรา เฮ้ย โอ้โซฟมาแล้ว ใครยังอยู่ข้างล่างอ้าหลังรถไปยิง ไอคนที่อยู่ข้างบนแล้วมันมีกระสอบทรายเป็น barrier อยู่อ่ะเดี๋ยวฟางเปลี่ยนกระสุนแล้วฟาง รอเลือดตัวเองฟูๆแบบนึงแล้วเดี๋ยวไปกำจัดมัน เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น เออซัดซัดซัดโอ้ย โอ้โหโซบนี่แทบหมอบต่ำอ่ะ มันยิงเข้ามาแบบ เป็นปืนกลอ่ะ โอ้ย
Price, the remote gun is online.
โอเค โอเคฝั่งนู้นตายแล้วหนึ่ง หืม เดี๋ยวนะ อ่ะ ขอออกไปก่อน เนี่ยมันอยู่ข้างบนอ่ะทุกคนมันจะทำยังไงดีวะเนี่ยยิงระยะไกลยังไงวะเนี่ย โอ้ย โหยาก
I'm in position for another pass.
เดี๋ยว เออ อ๋ออีนี่ เออกำจัดอีนี่ไปก่อน กำจัดอีนี่เลย อืมอ่ะ
Lay down
ไปจ้า
move up the road.
เออ โอเค ระวังระเบิด อืม คิดจะปาระเบิดใส่ข้าเหรอ น้อยไป เออ เออบนนั้นนั่นแหละ นั่นแหละ ไป เออ ยิงยิง อ่ากำจัดไปได้สองแล้วฝั่งนี้อ่าใส่กระสุนแป๊บ อยู่มุมนี้ยิงมันเหมือนกันนะ บอกเลย อ่ายิงยิง ไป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  โอเค ยิงกระสุนหากระสุนเลยฝั่งนู้นเด็ดหัวมันไปเลย เออ มันอยู่ชั้นบนกันอีกใช่ไหม ได้ จัดให้ เออ ไปมันจะปาระเบิดมาแล้วระวัง อ่า เราลงไปหาไพ่ก่อนไหม ปะ อ่าคนนี้โซฟนะ
Bloody hell! Those M Gs are tearing us apart!
อื ม
Yuri, use the remote gun to take out those nests!
อ่า ไปไป ไป
Bravo team, secure the perimeter.
โอเค
Yuri, Soap, let's find this bastard.
ใส่กระสุน ไป
Echo team, we're entering the target building.
เราเข้ามา
Nikolai, prep for exfil.
ใน
Echo team is standing by.
บ้านหลังนี้ได้แล้วนะคะทุกคนเราต้องตามไพ่ อ่าไพ่กับโซฟนะคะทุกคนเหมือนเหมือนพวกเนี้ยเป็นกลุ่มก่อการร้ายยังไงอย่างนั้นน่ะ
Watch those corners. Contact!
เออ เออมา
Copy that.
เปิดฉากยิง
Possible on Voravi, second floor.
ปะทะเดือด อื ม
Bravo one, get in position.
อ่ะ
Flanking now. Multiple hostiles entering second floor room.
ไป
Where are these officers?
อ้าวฝั่งนู้นฟางเห็นแล้ว
Contact twelve o'clock!
อ่ายิงไปยิงไป โอเค เอามันหายไปไหนแล้ววะ เราต้องหลบตามเสานะคะอ่ายิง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 
All right, weapons tight.
อย่ายิงโซ
We need him alive.
ฟนะ โอเค ไป เออ เออ ไป ไป เด็ด โอเค ตายหมด
Gas masks on.
อืม เหมือนตำรวจทรยศอะคนเนี้ย ไป ใส่หน้ากากแก๊สก่อน
Look familiar?
No, no, please!
จะปาระเบิดควันแล้วนะ
Makarov.
เหมือนตำรวจคนนี้แบบทรยศอะ
Our contact was a man named Volk.
เอาหน้ากากปะล่ะ
Where's this Volk?
แลกกับพูดความจริงอะ
Where the hell is he?
Paris! He oversaw the delivery!
โอเค โอเค ยอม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 
Right then, this is for the boys at Hereford.
เอาหน้ากากไป อืม เป็นไงล่ะ
Nikolai,
บอกให้บอกความจริงแล้วเด็ดหัวทิ้ง
we have what we need. Ready for exfil.
Almost there.
ไป จ้า
The L Z looks clear, but that sandstorm is moving in fast.
ถอดหน้ากากได้ เลย
We see it. Meet you in twenty seconds.
ไป วิ่ง วิ่ง วิ่ง
The last thing we need is to get caught in that.
So you think Watanabe was telling the truth about Volk?
อ่า นี่ไงฮอ
He was telling the truth.
ฮอ
I bet Makarov's life on it.
หืม
Nikolai, get out of there!
ระวังกัน
Take cover!
หืมยังเหลือทหารอยู่บนยอดตึกอยู่นะคะทุกคน
Get out of the open!
เออยิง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 ไปไป ไป
Nikolai, change of plan.
นั่นแหละ
Head to the secondary L Z.
โอ้โหหลาย คนเหมือนกันใส่กระสุนปั๊บ
That sandstorm is coming in fast. I won't be able to touch down once it hits.
Just be there.
มันไม่ได้จังหวะอ่ะอ่านั่นแหละเด็ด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 เออไปหนึ่งอืมคนนี้คือพวกเราเหมือนกันนะคะทุกคนเราอย่ายิงเขาเออไปไปมันจะปาระเบิดนะระวังอ่ะดีนะเราหมอบหลบไปขึ้นไปดูกัน
We've got to push through to the secondary L Z before the storm hits.
เออ ยิงยิงยิง ยิง
Let's move!
โอเค ไปเราต้อง follow ไพ่ข้างล่างแล้ว
Contact at ten o'clock.
อ่า โอเค
Contact to the east.
ยิง มันอยู่บนหลังนั้นน่ะ บนหลังคาตรงนั้น เต็มเลย เดี๋ยวนะเราจะหาทางลัดล้อลัดล้อไปช่วยไพ่ อ่าเข้ามาในบ้านหลังนี้ ปึ๊บปึ๊บบนนั้นอ่าซัดเลยคนอยู่บนนั้น
We're on the way.
เดี๋ยว หลบวิถีกระสุนเติมเลือดตัวเองแป๊บ เฮ้ยเหลือเวลาอีกประมาณสองนาทีอะที่เราต้องไปให้ทันเฮลิคอปเตอร์ โอ้ยจะได้ไหมเนี่ย follow ตามตามไพ่ตามไพ่
Multiple enemies are closing in.
อ่ะไปไปปาระเบิดไปเลย อ่ะกระจอย อุ้ยหนึ่งจุดสี่ศูนย์ มันปาระเบิดมาหลบก่อน อุ้ยเวลานับถอยหลังอ่ะ อืม ที่สู้มาจะเสียเปล่านะ ไปยิง อืมอย่าตายนะ อืมยิงเลย ไป ใส่กระสุน เหลืออีกหนึ่งนาทีนับถอยหลังแล้ว ชิบป่งแล้วไง ไป เออยิง
The L Z is close. Keep moving.
โอเค โอเค อือหือ ไปเราลงดีกว่า เราลงตาม follow เราดีกว่า เอาเฮ้ย ทางไหนวะเนี่ย follow เราหาย หายไปไหนแล้ววะ เนี่ยจุด follow เราอะ นั่นไง โอ้ยเหลือสิบห้าวิอะ โอ้ยเราหาจุด follow เราไม่เจอ ไม่น่าหนีออกจากไพ่เลยอะ
Nikolai, the L Z's in sight.
Move fast! I don't know how much longer I can fly in this storm.
เออตึกถล่ม
We need to push to the top floor. Let's move.
โอเคมันหมดเวลานับถอยหลังแล้วทุกคน
Cover me.
มันก็ยังดี เราเจอไพ่เราแล้วอุ้ยไพ่โดนยิงอะ ไปไป
First floor clear, move!
เฮ้ยระวังนะ
Contact eleven o'clock!
ไปเฮ้ยเรายิงศพ
Watch it!
Starting my approach to the L Z.
We'll meet you at the top, Nikolai!
ไปไป
I got movement!
ซัก
Second floor clear, keep moving!
ไปจ้าโอ้โห ตามไพ่ไปเลยจ้า
Nikolai, we're at the L Z! Where are you?
ขึ้นไป
Almost there.
สามจุดสองอ่ะ
This side is too hot, I can't land.
Yuri, get on the remote turret and pin him out!
เฮลิคอปเตอร์กำลังจะลงมาแน่เลยอ่ะลมแบบโอ้โหลมกระปือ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 เนี่ยเราต้องกดเลขสี่เหรอใช่ไหมเดี๋ยวนะฟังลองดูก่อน
We gotta get up this roof!
อะเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยไม่ใช่อ่ะโอ้ยจะหลบยังไงดีวะเนี่ยอ่ะโดดโดดโป๊บโอเคเราหลบได้แล้วโอ้โหมืดฟ้ามัวดินเลยอะตลบอบอวนอะ
Echo team!
คนตลบ อะ
Nikolai's bird is down and the sandstorm is on top of us.
หุยมัน มองไม่เห็นเลยอะ
We need emergency exfil.
มันเป็นเหมือนพายุทะเลทรายเลยอะตอนเนี้ย
Get a fix on Nikolai.
โอเคเราต้องตามไพ่ก่อน
Before
หุยเราไม่เห็นอะไรเลยอะ
Vehicle coming through, stay
มันมืดมากเลยอะ
I can't see two feet
ยังไงกันวะเนี่ย
Hostile dead ahead.
น่าจะฝั่งตรงข้ามศัตรูเราแหละไม่ฝั่งเราแน่นอนโอเคซัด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 โอเคอ่ะเออยิงโอเคเปลี่ยนกระสุนก่อนเราต้องตามซบหรือไพ่ก็ได้อ่ะคนคือตอนนี้คือแบบมันมืดฟ้ามัวดินมากเลยมองอะไรไม่เห็นน่ะ
Click south of your position.
Get down!
อ่านี่โซบโซบโซบ
They must have found
อันนี้ไพ่เราต้อง follow ตามหุยมันมองยากมากเลยทุกคนเหมือนพายุทะเลทรายอ่ะ
But we're under heavy fire!
Hang on, we're almost there!
เราต้องหาทางออกจากที่นี่ให้ได้อ่ะ
Looks like they're headed for Nikolai.
อืมไปไปไปโอเคใส่กระสุนหลบกันอืม
We're clear.
โอเค ไป อ่ายิงซัดซัด โอ้ย
There's Nikolai's chopper. Echo team's pinned
อ่าอีกห้าสิบเมตร สี่สิบห้า
Echo team, we're approaching your position from the south. Copy that.
สี่สิบสองโอเคมันน่าจะถึงจุดที่เราใกล้จะออกได้แล้วมั้ง
Good to see you, mates.
อ่า
Where's the convoy?
อ่ายิงเฮ้ยพวกเดียวกัน
All right, Yuri, grab Nikolai. Everyone else suppress and fall back.
ต้องกด F
Bloody hell, Yuri, get Nikolai. They're closing in.
ปะ ต้องช่วยเขาก่อน
Nikolai, we're heading to the exfil point.
ไปกัน
Echo two!
คนนี้คือคนที่เขาขับเฮลิคอปเตอร์นะคะทุกคนเราต้องช่วยคนนี้ออกมาก่อน ไป
Let's go! They just passed the ridge!
อ่า
Yuri, this way!
ไปแล้ว
We have to keep moving.
ระวัง
Let's go! Come on!
We gotta move! Move out!
อ่า ไปจ้า เราขึ้นรถหนีออกมาแล้
So, folks in Paris, how are we getting there in the middle of a bloody war?
ว
We can't, but I know who can.
ว้าว กว่าจะออกมาได้